สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้ทำร่วมกับ Marty Watch Movies หรือ มาร์ตี้จอมเบิ่งหนังนะครับ คนที่เคยดูหนังกับพี่โอเป็นประจำตลอดตลอดที่เมเจอร์รัชโยธิน แต่ว่าต่อมาเนี่ย M Pass ใช้ได้ทุกสาขาก็เลยต่างคนต่างดูไม่ได้เจอกัน แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะครับ มาร์ตี้ก็ยังอยากที่จะร่วมพูดคุยเรื่องหนังกับพี่โอในช่อง YouTube นี้อยู่และได้ส่งบทความนี้มาที่จริงก็เคยออกความเห็นในหนังหลายๆเรื่องนะครับ แต่เรื่องนี้ส่งมาเป็นบทความเลยเป็นบทความเรื่อง The New Mutants แต่ส่งมาในขณะที่พี่โอมีคลิปไลฟ์แล้วก็คลิปคุยหลังจากดูหนังไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บบทความของมาร์ตี้ไว้วันนี้เป็นโอกาสดีเพราะอยู่ในช่วงที่หนังเข้าฉายแค่สัปดาห์ละสองเรื่อง พี่โอก็เลยหมดสต็อกครับ ก็เลยหยิบของมาร์ตี้ขึ้นมาพูด ถึงแม้ว่าวันนี้ The New Mutants จะเหลือในขณะที่ทำคลิปนะครับ เหลือฉายแค่รอบเดียวเท่านั้นต่อสองแห่งด้วย แฟชั่นไอแลนด์และพรอมนาดแถวบ้านเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า โรง ฉาย New Mutants รอบ สิบเอ็ดนาฬิการอบเดียวโรงเดียวเท่านั้น เพิ่งจะไม่ถึงสิบวันเลยนะ วันนี้วันที่เก้าของการฉาย ลดจาก ลดจากกิโลไม่รู้เหลือรอบเดียว ทำรายได้ที่อเมริกาไป เจ็ด ล้านในสัปดาห์แรกของการฉาย รวมทั่วโลก เก้าจุดเก้า ล้านไม่ถึง สิบ ล้านครับ สัปดาห์แรกของการฉาย แต่ในที่สุดก็น่าจะถึง สิบ ล้านแล้วนะ ก็ถือได้ว่าเจ๊งแหลกมหาศาลสุดยอดมาก แต่แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่พี่โอชอบและเป็นเรื่องที่มาร์ตี้ชอบ แต่สาเหตุที่พี่โอเอาบทความของมาร์ตี้มาคุยเนี่ย เพราะว่าเราเห็นขัดแย้งกันอย่างยิ่งครับ ขัดแย้งกันอย่างยิ่ง แต่ให้คะแนนสูงเหมือนกันทั้งคู่ พี่โอบอกว่าพี่โอชอบในฐานะที่มันเป็นหนังสยองขวัญ ตี้บอกว่าชอบแต่ไม่ควรโปรโมทว่ามันเป็นหนังสยองขวัญ มันเป็นหนังที่ถูกใจคนมาเวลอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูคลิปพี่โอไปแล้วสองคลิปนะครับ คลิปนี้พี่โอพูดถึงความเห็นบทความของ Marty Watch Movies Marty Marvel บทความเรื่อง The New Mutants ที่ส่งมาให้พี่โอ พี่โอจะอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ไม่สอดแทรกความคิดของตัวเองเลยนะ เชิญครับ รีวิวภาพยนตร์เรื่อง New Mutants กว่าจะได้ดูนี่คือเลือดตาแทบกระเด็นจริงๆนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีปัญหาหลายรอบมากกว่าจะได้วันฉายจริงๆนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ยาวมายันปี สองพันยี่สิบ วันนี้ครับหนังเข้าวันแรกและแอดไปพิสูจน์มาแล้วสรุปเลยนะครับว่าดีกว่าที่หวังไว้เยอะเลยสำหรับแฟนๆ Marvel หนังเรื่องนี้คุณจะชอบแน่นอนส่วนคนที่ไม่ชอบ Marvel เรื่องนี้อาจจะเป็นหนังธรรมดาของคุณไปเลย เอาแบบที่เป็นแฟน Marvel ก่อนเลยนะครับเพราะแอดก็เป็นแฟนตัวยงของค่ายนี้เหมือนกันคือหนังเนี่ยเปิดเรื่องมาด้วยการที่หมู่บ้านของน้อง Mutants น้องแดนนี่มูนสตาร์หรือมิราจ ที่หมู่บ้านของน้องโดนถล่มด้วยอะไรสักอย่างหลังจากนั้นก็ตัดเข้ามาอีกทีก็ตอนเข้าโรงพยาบาลแล้วโดยน้องต้องมาอยู่กับกลุ่ม Mutant รุ่นใหม่ประกอบด้วยอิเลียนารัสปูตินหรือเมจิกที่ได้น้องอัญญาเทเลอร์จอยมารับบทนี้พร้อมด้วยเมซี่วิลเลียมส์จากซีรีส์ดัง Games of Thrones มาเป็นเรนซิงแคลร์หรือ Wolfsbane เฮนรี่ซาก้ามาเป็นโรเบโตโรเบโตดาคอสตาหรือซันสปอต ชาลีฮิตัน เป็นซามูเอลกูทรีชื่ออ่านยากจังเลย อันนี้พี่โอพูดเองหรือแคนนอนบอลนะครับ นี่คือรายชื่อตัวละครหลักๆนะครับที่ทั้งห้าจะต้องเข้าไปรวมอยู่ในสถานที่เดียวกันเพื่อที่จะได้เรียนรู้การควบคุมพลังของแต่ละคนเพื่อออกไปสู่โลกภายนอกได้ปลอดภัยอย่างเป็นปกติ แต่สถานที่แห่งนี้มีความลับดำมืดซ่อนอยู่ โดยหนังมีการเล่าเรื่องที่กระชับฉับไวตรงไปตรงมาหนังพาเราไปเจาะลึกถึงความกลัวและความผิดพลาดของแต่ละคนว่ากลัวอะไรกันบ้างรวมทั้งพาเราดำดิ่งไปกับความรู้สึกของตัวละครหนังมีภาพเอฟเฟกต์ที่ตระการตาสมจริงรูปแบบการใช้พลังของแต่ละแต่ละตัวละครมาก็โคตรเจ๋ง น้องอัญญาเทเลอร์จอยสุดปังมากๆกับบทเมจิกคือมี character ที่โคตรยียวนกวนประสาทสุดๆแต่ก็โคตรเซ็กซี่ส่วนตัวละครอื่นๆก็มีบทเด่นกันประปรายแต่คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องเป็นมิราจครับที่เป็นตัวจุดชนวนความกลัวของแต่ละคนแต่และรูปแบบพลังของเธอไปดูหนังเลยบอกเลยว่าโคตรอลังการ Sunspot ก็มาหล่ออย่างเดียวเน้นไปในทางยั่วยวนอารมณ์ทางเพศสำหรับตัวละครนี้รูปแบบการใช้พลังเคยเห็นไปแล้วใน X-Men ภาคย้อนอดีต แคนนบอลนี่ก็เป็นอีกตัวที่มีรูปแบบการใช้พลังอย่างเจ๋งครับมนุษย์จรวดดีๆนี้เอง Wolfsbane นี่ก็เป็นตัวละครออกไปในทาง แอล จี บี ที ที่เด่นเหมือนกันแต่นางไปเด่นใน part ความรักครับโดยรวมถือเป็นหนังที่สมควรไปดูเป็นอย่างยิ่งสำหรับแฟน Marvel เพราะหนังเต็มไปด้วยกิมมิคเล็กๆจาก X-Men มีฉากล้อเลียนชาวเซเวียด้วยนะ ส่วนฉากแอคชั่นก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็มีว้าวอยู่บ้างสำหรับตัวละคร Magik กับ Mirage ฉากตลกตลกมีแต่ฉากขำแห้งๆ ฉาก Drama ทำได้ว่าอยู่ในระดับดี ทำให้คนอินได้แต่ไม่ถึงขั้นจุกในอกแล้วร้องไห้ออกมา แต่จุดอ่อนในหนังคือการที่ไปโปรโมทว่าเป็นหนังสยองขวัญนี่แหละครับ คือหนังมันมีฉากสยองขวัญไหม คือมี แต่มันก็ไม่ได้มาก หนักไปทางแอคชั่น ซึ่งตรงนี้แหละที่มันดึงให้คนดูอย่างเราชอบได้ ใครที่หวังฉากสยองขวัญคุณจะผิดหวังแน่ๆ นี่ก็เป็นเพียงการแนะนำการดูหนังเรื่องนี้เท่านั้นครับ แฟนมาเวลชอบแน่ๆ ส่วนแฟนสยองขวัญคงต้องผิดหวังกันแน่นอน เอาไปเลย เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับสำหรับเรื่องนี้ ไปเป็นประเด็นของหนังครับ หนังมี part ใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์รวมหรือแก่นของเรื่องคือการควบคุมครับ คือ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยต่างเป็นมิวแทนท์รุ่นใหม่ที่ใช้พลังของตัวเองไม่ค่อยคล่อง และมีความอันตรายอย่างมากในโลกภายนอก จนต้องถูกจับมาบำบัดในโรงเรียนโดยคุณหมอรอเยส เอ้ย โทษครับคุณหมอเลเยส มีหน้าที่คอยสอนฝึกการควบคุมการใช้พลังด้วย พลังของเธอคือม่านสนามพลัง หรือมนุษย์บาเรียครับ คือแกเนี่ยสร้างม่านสนามพลังไว้ทั้งพื้นที่เขตโรงพยาบาลเลย คือผู้กำกับฉลาดมากที่ใช้ตัวละครนี้มาเป็นคนคอยชี้แนะมิวแทนท์รุ่นใหม่ คือมันมีประเด็นตรงนี้แหละครับ ม่านบาเรียคือเป็นเกราะป้องกันใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันกลับด้านแล้วนำไปใช้กับคนอื่น ให้คนอื่นติดอยู่ในสนามพลัง ก็เท่ากับว่ามันกักพื้นที่เนาะ กักพื้นที่ก็เท่ากับควบคุมพลังในรัศมีพื้นที่นั้น เท่ากับอิสรภาพ แต่ถ้าเยอะเกินไป มันจึงเท่ากับว่าเป็นการจำกัดอิสรภาพของพวกเด็กๆครับ จะว่าไปก็โยงการเมืองนะ ชูสามนิ้วใส่เรเยสเลย สลัด พี่โออ่านคำหยาบคายไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วย ตรงนี้ต้องตัด คือการที่เรเยสบอกเด็กๆว่าเนี่ยพลังของพวกเธอเนี่ยอันตรายนะจ๊ะ ต้องฝึกควบคุมให้ดี คือเอาตรงๆตอนแรกเราก็เชื่อแบบสนิทใจว่าหมอเป็นคนดีแน่นอน สลัดเอ้ย พอมาเฉลยอีกทีว่านางเนี่ยทำงานให้บริษัท เอส เอ็กซ์ Corporation ที่ไอ้เจ้า มิสเตอร์ Sinister เป็นเจ้าของบริษัท Sinister นะครับ เป็นเจ้าของบริษัทที่คอยนำเอาเด็กๆ มิวแทนท์ไปใช้ในทางการรบทางการทหาร คือแบบฝึก พวกครูเพื่อนำพลังพวกครูไปใช้ในทางที่ผิด เจรดเคร่โอ้ย หยาบคายสุดๆ พี่โออ่านไม่ได้นะเนี่ย ตบปากตัวเองหลายทีแล้ว นี่จึงเป็นการหลอกพวกเด็กๆ เพื่อเอาพลังไปใช้ในทางที่ผิด โดยการอ้างว่าทำเพื่อปกป้องพวกเธอกลุ่มมิวแทนท์และคนปกติ เออ คุ้นๆว่ะอุ้ย พี่โอขอเซ็นเซอร์คำหยาบคายออกไปหน่อยนะ ประเด็นต่อมาคือเรื่องการก้าวข้ามผ่านความกลัว คือมิวแทนท์แต่ละคนเนี่ยมีความกลัวกลัวที่แตกต่างกันไป และในแต่ละคนพอผิดพลาดขึ้นมาก็นำมาเจ็บและฝังใจกับมัน จนเมื่อมิราจเข้ามาความกลัวของแต่ละคนจึงเกิดเป็นจริงขึ้นมาครับ และทีนี้จึงเป็นวิธีที่แต่ละคนจะต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวและความผิดพลาดของตัวเองให้ได้ อ่ะ ครับ นั่นก็คือบทความจากมาร์ตี้จอมเบิ่งหนังในเพจ Marty Watch Movies นะครับ และตอนนี้ผลปรากฏก็ออกมาแล้วหนังที่พี่โอชอบ พี่โอไม่ใช่แฟนมาเวลแต่พี่โอให้เรื่องนี้ แปด และบอกว่ามันเป็นหนังสยองขวัญที่ดี แฟนมาเวลอาจจะไม่ชอบ ตี้เป็นแฟนมาเวลตี้บอกว่าแฟนหนังสยองขวัญอาจจะไม่ชอบ แฟนมาเวลชอบแน่นอนให้ เจ็ดจุดห้า มันขัดแย้งกันเยอะเลยนะ แต่ก็คือชอบหนังเรื่องนี้ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เดาว่าอีกฝ่ายหนึ่งคงไม่ชอบ ส่วนแบบประชาชนทั่วไปดูคะแนนแป๊บ นี่ครับ เปิดเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม ดู The New Mutants ขณะนี้ได้รับคะแนนโหวตจากผู้ชม ห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน เฉลี่ยแล้วให้ ห้าจุดหก เต็ม สิบ นะครับ ไม่รู้ว่าแฟนๆ Marvel หายไปไหนไม่มากันหรือยังไง ส่วน Metascore เนี่ยได้ สามสิบเก้า ตกอย่างแรงครับ โอ้ย ประชาชนก็ผ่านมานิดเดียว ที่จริงต้องถือว่าไม่ผ่านด้วยบางโรงเรียนถ้าไม่ถึง หกสิบ ไม่ถึง หก ให้ไม่ผ่านนะ แต่ว่านักวิจารณ์นี่ให้ตกสนิทเลยครับ ความยาวของหนัง หนึ่งชั่วโมง สามสิบสี่ นาที เรท พี จี สิบสาม เป็นแอคชั่น ฮอร์เรอร์ ไซไฟ ดูรายได้ก่อน อึ๊บ ลงทุน หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้ทำรายได้ไป สิบเอ็ด ล้านหกแสนครับ เจ๊งสนิท ครับดูความเห็นของคนอื่นๆแล้ว ก็สรุปได้ว่าที่พี่โอกับมาร์ตี้มีความขัดแย้งกันนั้นมันแทบจะไม่สำคัญเลย เรามีความขัดแย้งกันสุดๆ แต่เราก็ชอบเรื่องนี้กันสุดๆ และดูเหมือนว่าจะเป็นคนชอบเรื่องนี้ที่ให้คะแนน เจ็ดจุดห้า และ แปด แค่สองคนในโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คนอื่นๆให้สาม ให้สี่ ให้ห้า ไม่เกินหก โอ้ย น่าสงสารมาก ก็เท่ากับว่าคนอื่นก็คงขัดแย้งยิ่งกว่าเรานะ คนอื่นถึงจะเป็นแฟนมาเวลหรือไม่ใช่ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ก็แว่วๆว่าคนที่ชอบก็คงมีนะครับ คลิปนี้ไม่รู้ทำออกมานี่จะมีใครดู เพราะว่ามันก็ล่วงเลยมานานแล้ว แต่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับ ทำไว้ดูเองกับพี่โอกับมาร์ตี้สองคนรับรองว่ามีสองวิวแน่นอน ถ้าอยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมและสนุกกับภาษาไทยนะครับ มาเป็นเพื่อนเฟซกันได้มาคอมเมนต์ด้านล่างด้วยคำสุภาพได้ กด Subscribe กดกระดิ่งไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุน และเจอกันในคลิปต่างๆ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ และนิติเทพ โอเค ครับ หรือจะเจอกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ สอง ครั้งก็ได้ครับ ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ยังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ถ้าซื้อข้าวโพดและน้ำดื่มไปทานในโรงเอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร